นั่นคุณแม่ผม ส่วนนี้อังกูลน้องชายของผม และนี่การตาน้องสาวของผม
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับ นี่
ฉันอยากได้ยินเมียแกแนะนำตัวเอง พูดได้ไหม หรือว่าเป็นใบ้
คุณแม่ครับ
ทำไมหรือว่าแกต้องคอยดูแลทุกอย่าง แม้กระทั่งชื่อตัวเองก็พูดไม่เป็น
ดิฉันชื่อเอรินค่ะ
เอาล่ะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย ฉันขอพูดกับเธอในฐานะที่ฉันเป็นแม่ของอาคล้าว แล้วก็ใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้ การที่เธอได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เพราะลูกชายฉันรักเธอ ถ้าเธอฉลาดรู้จักวางตัวว่าอะไรควรไม่ควร เธอก็จะอยู่ที่นี่ได้อย่างสุขสบาย มีกินมีใช้ไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอเห็นว่าที่นี่เป็นขุมทรัพย์ มีทรัพย์สมบัติให้เธอกอบโกยแล้วก็ ฉันไม่เอาเธอไว้แน่